เหงื่อกุ้งเนาะ ได้กุ้งมาครับ เจ๊เจ้าบ่ย่านตกสาบ่ มาเป็นฝูงเลยแต่มันบ่ยอมกินเบ็ด โอ้ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะนี่หลุดบ่เนาะ หลุดพี่น้อง ว่าสิตกปลากินนี่ครับ นี่ลองเหงื่อกุ้งเนาะ นี่ครับได้กุ้งมาครับ แต่ว่าสิลองมึงมันสิหมานบ่มันสิกินบ่เนาะ ทุกเที่ยเอาไอ้เหยื่อเนี่ยเป็นขี้กระเดียนขี้กระโรยมันก็กินดีอยู่ครับแต่ว่าสิลองมึงก่อนครับ แต่ยังมือสั่นนี่ล่ะนั่นท้ายนี่ใกล้ๆนี่ นี่ครับโอ้ ตากล้องกับมือสั่นได้ โอเค ไปลง หมานบ่ อยู่นี่นี่ เป็นบ่ออันนั้นบ่อน้ำสูบ ทุเรียนเนาะครับเพิ่นก็เลี้ยง ปลาไปครับเลี้ยงปลาไปกินนี่แหละ มาสิลองมึงว่าสิหมานบ่ ลองใส่เหงื่อกุ้งเนาะครับ เมื่อกี้ สิหมานบ่ ติดหยังล่ะ โอ้บ่หมาน เจ๊เจ้าบ่ย่านตกสาบ่ ย้อนนี่ดีเลยนะ ขนาดเบ็ดก็ยังสั่นโอ้ยปลามันสิกินบ่ล่ะ พูน เบ็ดสั่นอยู่แดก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 อยู่โอ้ย หากับข้าวกินเที่ยงครับพี่น้อง เอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> โอ้ พูนพูนพูน โอ้ตัวหน่อยหรือตัวใหญ่เนาะนี่หลุดบ่เนาะ หลุดบ่เนาะโอ้ โอ้ โอ้ นี่ ตัวนี้ปลาเลี้ยงไว้ครับ เอาละ ปลาเทโพ เมนูหยังเนาะมื้อนี้ นี่มาแล้วตัวนึงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เจเพิ่นได้กุ้งมาเนาะ กุ้งตัวยังใหญ่เลย <laughs> กุ้งไอ้ กุ้งยังเนี่ยกุ้ง
แม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำโขงบ่ ครับไอ้ ปลาเทโพครับที่ตกได้อยู่สาเนาะ โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ดูบ่โอ้ โอ้ โอ้ นี่ ตัวนี้ปลาเลี้ยงไว้ครับ เอาละ ปลาเทโพ ว่าสิเฮ็ดแกงส้มครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศแน่นอนครับ มาไฮ่มาสวนครับ ตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี กะมีมะขามเปียกครับ
มันก็แหลกง่าย
อ๋อ มะเขือเทศก็มีอย่าง
ผักชี
ผักชีหอมเปรย์ น้ำใกล้จะเดือดแล้ว รสดีรสดี ปลาเทโพ พี่น้องเคยกินต้มยำกุ้งใส่ปลาเทโพบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวลองเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ อ้าว เอากุ้งลงเลย โอ้
มันแห้ง
คนเอากุ้งลงกับมือสั่นอยู่ดึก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  อ๋อ
มันกุ้ง
พริกผงนำครับพี่น้อง พริกผงหน่อยหนึ่ง
มันกุ้งกับสีสันแล้ว จุ่มๆ กับมันครับ
ให้มันสีแดงๆ สูตรใดเนาะนี่ <laughs> พีชูพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่ง มะเขือเทศพี่น้อง สูตรใดเนาะ จักสูตรใดเนาะนี่ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ลงไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวมันสุกอีกนิดหน่อยปะ ผลงานสุดท้าย ผักใส่ครับพี่น้อง ใส่ผัก เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะตักกินแล้วครับ หอมแฮง หอมแฮง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวครับ ต้มยำกุ้งใส่ปลาเทโพ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องนะครับ ได้แล้วครับ ต้มยำกุ้งใส่ปลาเทโพ ตัวนี้กับข้าวเช้า แจ่ว ตัวนี้ย่างกุ้งครับ กับนึ่งปลาเนาะ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ นี่ครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะพี่น้อง มา กินกับเจเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> โอเค ที่เมืองเจแซ่บดีเลยครับ เจฝีมือเฮ็ดแซ่บดีครับ สุดยอด นี่กุ้ง กุ้งเป็นโตแล้วครับ เห็นมั้ยเนาะ กุ้งเป็นโต อันนี้พี่น้อง เดี๋ยว ครับมาเจ๊ มาจะกินร้อนๆ มันเย็นก่อนมันเนี่ย มันจะกินร้อนๆ มันก็เย็นก่อน <laughs> เขาหลายอย่างอยู่ครับ แจ่วแต่เช้ายังแซ่บเลยเจ๊ แจ่วเนี่ย เดี๋ยวชิมมึง <coughs> เด็กก็นึ่งปลาเจ้าเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย แจ่วกับนึ่งปลา พี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน <laughs> ข้าวฮ้อนมัน มีแต่แนวฮ้อนๆ มื้อนี้มาไฮ่มาสวนครับ มาเบิ่งทุเรียนเนาะ ทีแรกว่าสิบ่ได้มาแล้วครับ ติดงานอยู่บ้าน งานผ้าป่าอยู่บ้านเนาะ ก็เลยตัดสินใจมาครับ บ่มาก็บ่ได้ บ่มีคนอยู่แทนเฝ้าสวน เจ๊ชิมตัวนี้ข่อยแล้วไป ผัดไก่ใส่บักหุ่ง
ไปทั่วกันครับ ไก่ใส่ มันจะอ่อมไก่
ใช่ ใส่ เกินใส่ส้มผักนะ
อ๋อ แกงส้ม
ส้มผัก แกงส้มผัก สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะพี่น้อง สุดยอดดีเลยครับ แซ่บๆ